เคยสังเกตไหมครับว่า บนโลกใบนี้ มีบางสิ่งที่ดูเหมือนจะบังเอิญเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆได้ บางสิ่งที่เชื่อมโยงสถานที่ต่างๆที่อยู่ห่างไกลกันคนละซีกโลกเข้าเอาไว้ด้วยกันอย่างน่าขนลุก มันคือเส้นลองติจูดที่ 33 องศาเหนือ หรือ 33rd Parallel North เส้นที่เต็มไปด้วยปริศนา อุบัติเหตุ และความลับอันดำมืด ตลอดเส้นทางกว่า 40,000 กิโลเมตร ที่ลากผ่านทวีปต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด 18 ประเทศ มีเหตุการณ์ประหลาดอะไรเกิดขึ้นบ้าง และที่สำคัญกว่านั้น ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังความบังเอิญที่เกินจริงเหล่านี้ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางที่จุดแรกครับ ไล่จากฝั่งตะวันออกกลางไปที่ยุโรป เส้นลองติจูดที่ 33 องศาเหนือ มันลากผ่านสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมของมนุษยชาติอย่างน่าประหลาดใจ พีระมิดกีซาในอียิปต์โบราณสถานลึกลับที่เต็มไปด้วยทฤษฎีสมคบคิดมากมาย ว่ากันว่าถูกสร้างโดยมนุษย์ต่างดาว หรือด้วยพลังงานบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ มันตั้งอยู่บนเส้นนี้พอดีครับ เมืองโบราณในเมโสโปเตเมีย หนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลก ที่ซึ่งผู้คนเริ่มรู้จักการเขียน กฎหมาย และดาราศาสตร์ ก็อยู่บนเส้น 33 องศาเหนือนี้เช่นกัน นิมรัตและเมืองโบราณอื่นๆในอิรัก แหล่งอารยธรรมอัสซีเรียนโบราณที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าของเทพเจ้า ก็ถูกตั้งบนเส้นเส้นนี้ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่อารยธรรมสำคัญของโลกมารวมตัวกันอยู่บนเส้นเดียว หรือว่าบรรพบุรุษของเราในอดีต รู้เห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเส้นพลังงานพิเศษบนโลกนี้ หรืออาจมีบางสิ่งที่คอยชี้นำให้มนุษย์สร้างอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาณจุดเหล่านี้กันแน่ครับ ความลึกลับของเส้น 33 องศาเหนือ เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราเลยครับ ย้อนกลับไปที่ยุคที่มนุษย์เพิ่งเริ่มสร้างอารยธรรม ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่า ในยุคที่ยังไม่มี Google Map ไม่มีดาวเทียม บรรพบุรุษของเราจะรู้ได้อย่างไรว่าควรสร้างเมืองสำคัญไว้ที่ไหน ทำไมพวกเขาถึงไปกระจุกตัวอยู่บนเส้นสมมุติเส้นนี้ นักวิชาการบางคนเชื่อว่าอาจมีการชี้นำจากแหล่งความรู้ที่เหนือกว่ามนุษย์ หรืออาจเป็นแรงดึงดูดของพลังงานธรรมชาติที่พวกเขาไม่เข้าใจแต่สัมผัสถึงมันได้ ยกตัวอย่างเช่น การวางผังเมืองของพีระมิดกีซาที่ไม่ได้สร้างขึ้นอย่างสเปะสปะ แต่เป็นการจัดวางอย่างสอดคล้องกับดวงดาว มีทฤษฎีที่บอกว่ามันทำหน้าที่เป็นเครื่องกำเนิดพลังงาน หรือจุดส่งสัญญาณบางอย่าง ถ้าสิ่งนี้เป็นจริงครับ นั่นหมายความว่าตลอดเส้น 33 องศาเหนือ อาจเต็มไปด้วยจุดรับส่งพลังงานปริศนาที่ถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคน หรือบางสิ่งที่เราไม่รู้จัก และอารยธรรมโบราณเหล่านี้ อาจเป็นแค่ผลพลอยได้ ที่เกิดจากการควบคุมพลังงานเหล่านั้น หรืออาจเป็นพยานที่บันทึกความลับของเส้นเส้นนี้เอาไว้ แต่เส้นนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องอารยธรรมโบราณเท่านั้น มันยังเป็นเส้นที่เต็มไปด้วยอุบัติเหตุแปลกๆ เหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ในอดีต และบางครั้งมันเกี่ยวข้องกับแสงประหลาดบนท้องฟ้าครับ อุทยานแห่งชาติไวท์แซนด์ในนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ที่นี่เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ Roswell UFO Incident อันโด่งดังในปี 1947 ครับ ที่เชื่อกันว่ามียานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวตกลงมา และมีการปกปิดหลักฐานโดยรัฐบาล และจุดนั้นก็อยู่บนเส้นลองติจูดที่ 33 องศาเหนือ ซากปรักหักพังของโบสถ์เซนต์ไมเคิลในประเทศอังกฤษ ที่แห่งนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแสงลึกลับที่ปรากฏขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ผู้คนเชื่อว่ามันเป็นแสงจากวิญญาณ หรือพลังงานที่มองไม่เห็น และสถานที่นี้ก็อยู่บนเส้น 33 องศาเหนือเช่นเดียวกัน เหตุการณ์เครื่องบินตกปริศนาของสายการบินแพนแอมไฟ 103 เหนือเมืองล็อกเกอร์บี้ สกอตแลนด์ ในปี 1988 อุบัติเหตุครั้งนั้นฆ่าชีวิตผู้คนไป 270 ราย และกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่ยังคงมีข้อสงสัยถึงเบื้องหลังที่แท้จริง จุดที่เครื่องบินตกนั้นก็อยู่บนเส้น 33 องศาเหนือนี้ด้วยครับ เรื่องราวบนเส้น 33 องศาเหนือไม่ได้เป็นเพียงแค่ปริศนาทางโบราณคดีเท่านั้นครับ มันยังเป็นเส้นที่เชื่อได้ว่าเป็นสุสานของปรากฏการณ์ประหลาดมากมาย นอกจากเหตุการณ์ Roswell UFO ที่โด่งดังแล้ว ยังมีรายงานการพบเห็นวัตถุไม่ระบุสัญชาติ หรือ UFO และแสงประหลาดบนท้องฟ้าอีกนับครั้งไม่ถ้วนตลอดแนวเส้นนี้ ผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงเล่าถึงประสบการณ์หลงเวลา หรือรู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าสถิตประหลาดเมื่อเข้าไปในบางพื้นที่ บางคนอ้างเอาไว้ว่า พวกเขาเคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ของโลก หรือได้ยินเสียงกระซิบจากที่ไหนไม่รู้ นักวิทยาศาสตร์บางคนตั้งทฤษฎีว่า บริเวณเส้นนี้อาจมีสนามแม่เหล็กของโลกที่มีความผันผวนสูงเป็นพิเศษทำให้เกิดการรบกวนทางไฟฟ้า และส่งผลต่อการทำงานของเครื่องบิน หรือแม้กระทั่งสมองของมนุษย์ แต่ถ้ามันเป็นแค่สนามแม่เหล็ก แล้วแสงแปลกๆ หรือวัตถุลึกลับที่ถูกรายงานนับครั้งไม่ถ้วนล่ะ มันคืออะไรกันแน่ มันอาจเป็นสัญญาณว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้าดูเราอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า หรือกำลังใช้เส้นทางนี้เป็นทางผ่านระหว่างมิติหรือระหว่างโลกคำถามนี้ยังคงไร้ซึ่งคำตอบที่ชัดเจนครับ เรื่องของเส้น 33 องศาเหนือยังไม่จบแค่นั้นครับ มีหลักฐานบางอย่างที่ชวนให้คิดต่อว่าใต้พื้นโลกตลอดแนวเส้นนี้อาจมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่จริงๆ อุโมงค์ใต้ดินโบราณและโครงสร้างที่ยังไม่ถูกอธิบาย มีรายงานการค้นพบอุโมงค์หรือโครงสร้างใต้ดินขนาดใหญ่ที่มีอายุเก่าแก่เกินกว่าความสามารถของเทคโนโลยีโบราณในบางจุดบนเส้นนี้ครับ สัญญาณแผ่นดินไหวและคลื่นพลังงานแปลกๆ นักธรณีวิทยาบางคนสังเกตเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลก สัญญาณคลื่นพลังงานที่ผิดปกติเกิดขึ้นบ่อยครั้งตามแนวเส้นนี้ บางทฤษฎีเชื่อว่าเส้นลองติจูดที่ 33 องศาเหนืออาจเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายพลังงานโลก เป็นจุดเชื่อมต่อกับสิ่งที่อยู่ใต้พื้นโลก หรืออาจเป็นช่องทางสำหรับการเดินทางของบางสิ่งที่เราอาจจะยังไม่รู้จัก ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าสิ่งที่อยู่ใต้โลกใบนี้ไม่ได้เป็นแค่หินหรือแร่ธาตุธรรมดา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตหรืออารยธรรมโบราณที่ซ่อนเร้นมานานนับหมื่นปี แล้วเส้น 33 องศาเหนือนี้ คือประตูหรือหน้าต่างของพวกเขา ความลึกลงไปใต้ผืนโลกตลอดแนวเส้น 33 ยังชวนให้เราสงสัยในสิ่งที่ซ่อนอยู่ มีรายงานการค้นพบอุโมงค์ใต้ดินโบราณที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนเกินกว่ายุคสมัยที่ควรจะสร้างได้ในหลายจุดบนเส้นทางนี้ โครงสร้างเหล่านี้บางครั้งก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับเมืองโบราณที่เรารู้จักนะครับ แต่กลับทอดตัวลึกลงไปในความมืดมิดราวกับเป็นเครือข่ายลับใต้พิภพ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์บางคนยังสังเกตเห็นว่าบริเวณแนวเส้น 33 องศาเหนือ มีการตรวจพบคลื่นความถี่ต่ำหรือสัญญาณที่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้คลื่นเหล่านี้ถูกพบในบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง หรือในที่ที่มีความผิดปกติทางธรณีวิทยา บนเส้น 33 องศาเหนือ มันกลับปรากฏขึ้นโดยไร้คำอธิบายที่ชัดเจน บางทีใต้ผิวโลกณเส้นนี้อาจมีอารยธรรมโบราณจริงๆที่ยังคงดำรงอยู่ และใช้คลื่นพลังงานเหล่านี้ในการสื่อสารกัน หรืออาจเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ปรับตัวอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วและกำลังส่งสัญญาณบางอย่างออกมา ไม่ว่ามันคืออะไร เส้น 33 องศาเหนือกำลังบอกใบ้กับเราว่าโลกใบนี้มีอะไรมากกว่าที่เราเห็น และความลับที่ซ่อนอยู่ใต้เท้าของเรานั้น อาจจะน่ากลัวและน่าทึ่งกว่าที่เราเคยจินตนาการ จากอารยธรรมโบราณ สู่เหตุการณ์เครื่องบินตกปริศนา และสัญญาณจากใต้พิภพทั้งหมดนี้รวมกันอยู่บนเส้นลองติจูดที่ 33 องศาเหนือครับ มันเป็นเพียงแค่ความบังเอิญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ หรือใครบางคนที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์เหล่านี้ สิ่งที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ และอาจยังไม่พร้อมที่จะรับรู้ ไม่ว่าความจริงคืออะไร เส้นลองติจูดที่ 33 องศาเหนือนี้ ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกมนุษย์ที่รอคอยการแก้ไขความลับ และมันจะยังคงทิ้งคำถามไว้ในใจเราเสมอว่า โลกที่เราอาศัยอยู่นี้มีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกมากแค่ไหนกันแน่ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างซ่อนเอาไว้ ลองคอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราวลี้ลับและปริศนาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องใหม่ที่ชื่อว่า Codename Missing File ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าขนลุกในครั้งหน้า ขอบคุณมากครับ